안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER นะครับแล้วก็อีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปที่ปักเดือนเดบิวต์เนี่ยในเดือนเดียวกันเลยนั่นก็คือกันยายนในปี 2023 นะครับเป็นวงน้องใหม่ทั้งคู่จากค่ายตึกดำแล้วก็ตึกชมพูนั่นเอง BABYMONSTER แล้วก็บอยแบนด์ RIIZE นะครับในตอนนี้เนี่ยสื่อของทางเกาหลีใต้ได้มีการออกมาเขียนข่าวถึงนะครับบอกว่าสงครามเปิดตัวที่ร้อนแรงที่สุดในเดือนกันยายน YG BABYMONSTER ปะทะกันกับ SM RIIZE นั่นเองนะครับทางข่าวเนี่ยได้เขียนเอาไว้บอกว่าแฟนๆของ K-POP เนี่ยจำนวนมากเลย ให้ความสนใจกับสงครามในการเดบิวต์ที่ร้อนแรงมากๆนี้ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน BABYMONSTER ซึ่งกำลังเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มาแรงมากๆในตอนนี้ และกำลังจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนที่ใกล้จะถึงเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ออกแบบโดย YG Entertainment นะครับเห็นยังบอกต่อด้วยว่า BABYMONSTER เนี่ยเป็นวงที่ห่างออกมาจากรุ่นพี่ Blackpink ได้ประมาณ 7 ปี การเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยเปิดตัวมาจากรายการ Reality ค่อยๆ เปิด member มาทีละคนก่อนที่จะมีการตัดสินและก็เคาะมาแล้วว่านี่แหละคือ member 7 คนจาก BABYMONSTER ซึ่งทำให้แฟนๆ เนี่ยได้รู้จักของสมาชิกแต่ละคนแต่ละคนและรักเด็กๆ ใน BABYMONSTER กันมากๆ พร้อมกับอยากเห็นการเดบิวต์อย่างเป็นทางการ ซึ่งในตอนนี้ยังคงจับตาแล้วก็เฝ้าคอยนะครับ รอดูการเปิดตัวที่อลังการที่ยิ่งใหญ่ของเบมอนอยู่ และนี่มีการออกมาบอกด้วยนะครับว่า BABYMONSTER นั้นเนี่ยจะเดบิวต์มาเปิดตัวมาด้วยเพลงที่เป็นแนวฮิปฮอปเข้มข้นร้อนแรง สื่อข่าวเกาหลีเขาก็ได้บอกด้วยว่าการเดบิวต์ครั้งนี้เนี่ยได้เชิญโปรดิวเซอร์จากทางต่างชาติที่มีชื่อเสียงนะครับมาที่เกาหลีด้วยแล้วก็มาช่วยในการออกแบบเพลงออกแบบอัลบั้มต่างๆให้กับ BABYMONSTER ดังนั้นเนี่ยความสนใจของฝั่ง Girl Group ก็เลยจะมุ่งเน้นไปที่ BABYMONSTER เป็นอันดับ 1 เป็นอันดับต้นๆเลยของ Gen 5 หรือว่า Gen ใหม่ในครั้งนี้ เมื่อพูดถึงในฝั่งของ Girl Group ไปแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งวง Boy Group นะครับที่ปักเดือนเดบิวต์ในเดือนเดียวกันเลยกันยายนนะครับนั่นก็คือ RIIZE นั่นเองจาก SM Entertainment นะครับที่เพิ่งจะเปิดตัวออกมา แล้วก็เปิดเผย member ในวงมาหมดแล้วด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีรายการ Reality หรือว่าไม่ได้มีคอนเทนต์เปิดตัวที่เป็นคลิปเป็นรายการต่างๆ แต่ว่าก็เรียกความสนใจและเรียกความฮือฮาจากแฟนคลับเนี่ยได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แถมหลายๆคนเนี่ยก็ยังบอกด้วยนะครับว่า YG กับ SM เนี่ยเขามักจะเดบิวต์บอยกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยในเดือนเดียวกันออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้ว และใน gen ใหม่ gen 5 นี้เนี่ยก็ส่งตัวแทนมาเป็น BABYMONSTER แล้วก็ RIIZE นั่นเอง ซึ่งหนุ่มๆวง RIIZE นะครับก็จะมาในเดือนกันยายนนี้ แต่ว่ายังไม่บอกว่ามาวันที่เท่าไหร่ และว่าจะมาในคอนเซปต์ของเพลงที่เป็น Emotional Pop ให้อารมณ์ที่หลากหลายในเพลงเดียวนะครับ ซึ่งถือได้ว่าทั้ง 2 วงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น BABYMONSTER หรือว่า RIIZE เองก็ตามถูกจับตามองจากทั้งแฟนคลับ แล้วก็stan ของค่ายมากๆ โดยเฉพาะคนที่ติดตามวงการ K-POP มาถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นแฟนคลับก็ตาม แต่ก็ยังเห็นแล้วว่าถ้าหากทั้ง 2 วงเดบิวต์ออกมานั้นจะเป็นยังไง จะบอกว่าเป็นการแข่งขันกันเลยเนี่ยก็ไม่ตรงขนาดนั้น เพราะว่า BABYMONSTER เนี่ยก็จะเป็น Girl Group นะครับและ RIIZE เองก็จะเป็น Boy Group แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าเป็น คู่สร้างคู่สมกันเหมือนกับรุ่นพี่จะดีกว่าเพราะว่า YG กับ SM เนี่ยเขามักจะเดบิวต์วงบอยแบนด์แล้วก็วงเกิร์ลกรุ๊ปออกมาในช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว สื่อเกาหลีเองก็ยกมาพูดเช่นเดียวกันนะครับว่าทั้ง2วงนี้เนี่ยคือตัวแทนของบอยกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปจาก Gen 5 ที่น่าจับตามองแล้วก็ร้อนแรงที่สุดนั่นเอง ใครเนี่ยติดตาม BABYMONSTER อยากจะเห็นการเดบิวต์มากๆแล้ว หรือว่าแอบติดตาม RIIZE ด้วยนะครับอยากจะเห็นการเดบิวต์ของหนุ่มๆ RIIZE เช่นเดียวกันเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับหรือว่าใครที่มองว่าทั้งสองนั้นเป็นวงคู่สร้างคู่สมคู่บุญกันเหมือนกับวงรุ่นพี่ที่เดบิวต์มาในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง